นี่เราก็มาเที่ยวที่กาดกองต้านะคะ จังหวัดลำปางนะคะ เป็นตลาดที่เปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ กาดก็คือตลาด
ขี้ใคร
วันนี้เรามาแอลที่กาดกองต้านะคะ จังหวัดลำปางนะเจ้า
มาหินค่ะที่ใครค่ะ
มาจากไหนครับ
ร้าน
บ้านเฮาเฮ็ดตะปอ
มาจาก ลำปางเนี่ยเจ้า <laughs> เนี่ยอันนี้บะหิน
มาไกลขนาดเนี่ย
คัดขี้ไคลนะเจ้า
กับบ้านเฮาเนี่ยมา
รู้จักกันก็เจ้า
หินขี้ใครเนี่ยค่ะที่ใครเนี่ย
อันนี้คัดตั้งแต่หน้าแข้งยันข้อแข้งได้เลย <laughs> ร้านนี้ก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายนะเจ้าที่กาดกองต้านี่จะมีร้านต่างๆ ร้านนี้จะขายเป็น ไม้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จักสาน คุณลุงคะร้านนี้มีอะไรขายบ้าง
โอ้มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปเที่ยวนะคะ
ได้ครับได้
อันนี้คืออะไรคะ
ข้องเป็นไซเนาะ
เป็นข้องเป็นไซเปิ้ลเอาไว้ทำอย่างเจ้า
ดักเงินดักทองครับ
อ๋อดักเงินดักทองเขาต้องเอาไว้ตรงไหนเจ้าเดี๋ยวจะ
เอาไว้ตรงหน้าบ้านครับ
เอาไว้ตรงหน้าบ้านหมายถึงประตูหน้าบ้านหรือประตูบ้านเจ้า
ประตูหน้าบ้านครับ
อ๋ออันละเท่าใดเจ้านี่
มัน39 บาทครับ
อ๋อ39 บาท อ๋อพอดีว่าทำมาค้าขายนะจ๊ะคนไหนที่ทำมาค้าขายก็มาซื้อได้ที่ร้านอย่างก็ได้เจ้า
ใครอยากลงก็ใครอยากรวยก็ไปเลยครับ
อ๋อใครอยากรวยไปเลยสงสัยจะต้องได้ซื้อไปแล้วเจ้านี่ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่
ไปดักเงินดักทองเลย
<laughs> แล้วคลองนี่ละเจ้าคลองน้อยอันเท่าไหร่
ต้องมาใส่เงินใส่ทองนะครับ
อันละเท่าไหร่เจ้า
ทองครับ
เจ้า
59 บาทครับ
59 บาทเอาไว้เราต้องเอาเหรียญใส่ในนี่ตัวก่อนเจ้า
ครับ ครับใส่ได้ครับมันเป็นความเชื่อเนาะ
อ๋อเป็นความเชื่อนะคะเราต้องขยัน
เป็นความเชื่อ
เราต้องขยันตัว
ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
ใครไม่เชื่อแต่รับรู้แล้วมีอย่างอื่นแถมก็เจ้า
อืม
หลายอย่างสปาสปืน อันนี้ก็ท้องว่าอย่างก็ อัน กระชอนหรือซ่อนนี่นะจ๊ะภาษากำเมือง อันนี้มีหลายอย่างนะคะ
เราจะได้บอกให้
เออเนี่ย
จ้ะ
ลูกให้หลานนะว่า
คนทำก็ถือว่าเก่ง
มันเป็นเจอีนะ
อ๋อคนทำไม่เก่งนะเนาะ
เนี่ยเราหัวเราไปของแต่เลยเนี่ย
ขนาดอันนี้เนาะ
เขาทำมาจากของครับ
จ้ะ ร้านนี้เปิ้ลมีสปาสปืนอย่างนะจ๊ะนี่คือเจ้าของร้านนะคะ ไม่ใช่คุณลุงนะคะเป็นคุณพี่ค่ะ
เรียกพี่ได้ไหม
70 กว่า
เรียกพี่ได้ไหม
70 กว่าแล้วครับ
อ๋อ70 กว่าแล้วโอ้ยังดูหนุ่มอยู่นะเจ้า
มาเป็นอย่างช่างมันเถอะอันนั้นมันเป็นแค่ตัวเลข
เอาช่างมาเถอะ
แค่ตัวเลข
เนาะ
เอาเก็บไว้เป็นความลับ
เออเก็บเป็นความลับ
ค่ะนี่ถ้าใครอยากได้หม้อไหกะไหลปากสปาสปืนนี่ก็
เธอดูไอ้นี่สิดูเขาทำดิ
เออปลัดคิก
อ๋อจ้ะ
ปลัดคิกเนี่ย
ดู
เออเนาะ
โอ้ตาย
อืม
เออโอ้ยตาย
อันนี้ได้ออกสื่อมาได้
ธรรมดา
อ๋อเนาะ
ธรรมดา
อันนี้
จ้าง
ก็มีนะ
แล้วก็ไหว้เจ้าด้วย
วันนี้จะชอบอะหยัง มีสปะอย่าง โอ้ เสื้อก็งามๆ ใกล้ปีใหม่เมืองละ อากาศหายหนาว
ใส่ชุดเดิมอยู่แล้วอ่ะ มีเครื่องซักผ้า
อองปู โน้นี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย น่ากิน น่ากิน ก๋วยเตี๋ยวกาดกองต้า อันนี้อีกร้านหนึ่งนะเจ้า
อันนั้น 450เจ้า
อ๋อ ไหนดูเหรอ อันนี้ครก ครกหิน อันนี้อันน้อยๆบนอะไรให้ละอ่อนเล่นก็ว่าได้เจ้า อ๋อ เป็นพัฒนาการละอ่อน แล้วก็มีครกขนมครกด้วยนะคะ ทั้งใหญ่และเล็กนะคะ อันนี้แอปข้าว แอปข้าวนะเจ้า มาซื้อได้ที่กาดกองต้านะคะ มีครกทุกขนาด ใครจะขายตำส้มอย่างก็มาหาซื้อได้ที่นี่นะคะ มีหม้อไหซึ้งนึ่งข้าวนะเจ้า อันนี้คนขายนะคะ <laughs> มีอย่างแหมห้องเจ้า มีแก้วน้ำเลยเจ้า มา
เหมือนเดินอยู่อายุ
อ๋อ
มีหลายอย่าง
อ๋อ เป็นโต
มีก้มตามน่ะ
เจ้า
มีก้มตาม มีน้ำ
อ๋อ กลมตามยังสมัยก่อนนะยุ ใช่ก่อ
อืม
ตี้เอาใส่อันนั้นน่ะนะ ตี้ขูดบ่าเป้าใช่ก่อเจ้า
ใส่น้ำมัน
อันนี้ถ้าใครเนี่ยตี้จะนึ่งข้าวนี่มาได้ นี่กลมตาม อันนี้เปิ้นก็จะใส่อะหยังก็ ใส่มันไปใช่ก่อ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เนาะ หรือว่าอย่างก็
ไม่ใช่ น้ำมันก๊าซน้ำมันก๊าซก็ได้น้ำมันพืชก็ได้
อ๋อ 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 น้ำมันก๊าซน้ำมันพืช
น้ำมันพืชก็ได้แล้วก็
อ๋อ เนี่ย คนสมัยก่อนมันมีไฟฟ้าใจ๊
แล้วยังได้มันเขาจะได้เอาไปใส่ซอกได้ใส่คนเดียว ใส่ผ้าก็ได้
อืม
เอาไปจุ่มน้ำให้มันนี่หน่อย
อืม
มันเปียเลย
อ๋อ
แล้วนี่อันต่อใดเนี่ยพี่
อ๋อ
อันนี้25 บาทเจ้า
อ๋อ 25 บาท สมัยก่อนมันมีไฟฟ้าใจ๊เนาะ เขาก็จะใจ๊กั๋นแบบเนี้ยเนาะ
ตันอยู่อะ
เออ ตันอยู่ ตันเคยใจ๊อยู่ เวลามันหมดเขาก็ค่อยๆดึงขึ้น
ตาม อ่านหนังสือ
<laughs> บ่งบอกถึงอายุนะคะ
รุ่นนี้เราอาจจะอู้กันทุกเรื่องเนาะ
ถึงแม้หน้าจะดูหนุ่มแต่ตันได้ใจ๊แบบนี้นะ
เคยไหมคะ เคยไหม เคยไหม
เคยไหม ตามกลม อ่านหนังสือ
ตามก็อ่านหนังสือทำการบ้าน
ทำการบ้าน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ใช่
อันนี้เอาไว้
อันนี้กระป๋องอะไรอย่างเนี้ยพี่
ขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวนะเจ้า สมัยก่อนเขาก็ใจ๊แก้วน้ำแบบเนี้ยเนาะ
เจ้ากระป๋องนมสดเนี่ย
ใจ๊แก้ว
เปิ้นเอามาเชื่อม มาบัดกรีใส่นี่
เจ้า
เนี่ย
อ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะคะ กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย พิซซ่าเวียดนาม แต่คนไทยกินใช่ไหมคะ
คนไทยทำ
ปรับปรุงให้ทานง่ายขึ้น อ๋อ มีไข่ด้วยนะคะ มีประโยชน์ มีโปรตีนนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตห่อนิดหน่อย อ๋อ แล้วมีผักด้วย เตรียมไว้อย่างสะอาดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ อ๋อ นี่โรยโรยโรยไป แล้วก็แครอท
ค่ะ
ตามด้วยแครอทนะคะ แม่ค้าร้านนี้หน้าตาดีนะ ดูสิ อ๋อ นี่เป็นอย่างก็เจ้า
อันนี้หมูยอ
หมูยอค่ะ หมูยอ ถ้าใครอยากทานต้องมาทานที่กาดกองต้านะคะ นี่เข้ามาในซอยอะไรเรียกว่าซอยอะไรนะคะ
อันนี้ซอยสะพานวัดเกาะ
ซอยสะพานวัดเกาะนะคะ เข้ามาใช้บริการแล้วก็อุดหนุนน้องเขาได้ค่ะ
อ๋อวัดเกาะ
มีใช้เตาถ่าน
ใช้เตาถ่าน อ๋อใช้เตาถ่าน ใช้เวลากี่นาทีคะ3 นาทีก็สุกแล้วมั้ง
ประมาณนั้น
อ๋อ ได้กินแครอทด้วยนะคะ
ใช้ซอส
อันนี้ซอส
อันนี้โชยุเหรอคะหรืออะไร
แม็กกี้
อ๋อแม็ก
อ๋อ แล้วก็นี่ซอสพริกนิดหน่อย
ค่ะ ถ้าเวียดนามจริงๆมันจะมีกุ้งแห้ง
อ๋อ มีกุ้งแห้งด้วย
แล้ว คนบ้านเราชอบแพ้กุ้งแห้ง
อ๋อ
เราก็มาปรับ
25 บาท โอ้โห ไอเดียดีนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินละ เนี่ยค่ะ โอ้โห มีคนรอคิวเยอะเลยร้านนี้ ขอให้ขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อิทกับยุมาแอวกาดกองต้ากันนะเจ้า ตอนนี้ก็ช็อปไปได้หลายอย่างแล้วนะ ยุได้อย่างพ้องเนี้ย ได้ใบเตย อิทได้มะละกอนะคะถุงเล็กๆ เพราะว่าอยากจะหิ้วอย่างนักเลย อันนี้มาถึงร้าน ชื่อร้านอะไรนะ PJ Cactus เหรอเจ้า
PJ แพ็คตัสค่ะ
อ๋อ อันนี้มี กระบองเพชรต้นเล็กๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ เป็นตระกูลกระบองเพชรหมดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไง
กระบองเพชรและซักคูเลนต์ครับ
แคคตัสไงแคคตัสไง
อ๋อเหรอแนะนำหน่อยค่ะ แนะนำหน่อยถ้าใครมากาดกองต้าก็มาแวะได้นะคะเผื่อนี้ อันนี้มีอะไรมั่งนะคะพันธุ์
มีหลายพันธุ์เลยฮะหลายชนิดเลยครับ
อ๋อหลายชนิดเลย
ใช่ฮะ
สมมติว่าอันนี้คือชนิดไหนนะคะ
โรบิเวียครับ
อ๋อ มันจะออกดอกไหม
ต้องรอที่มันสมบูรณ์กว่านี้อะครับ
อ๋อตอนสมบูรณ์กว่านี้ อันนี้แค่20 บาทเองเนาะขายไม่แพงเลยน่ารักมากเลยนะคะ ใครจะซื้อไปประดับอะไรที่บ้านก็ได้ อันนี้มันนี่ ซื้อไปแล้วจะทำให้มีเงินเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับต้องเรียกซับอะครับ
<laughs> เรียกทรัพย์ อันนี้ล่ะ อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
อันนี้ริบูเทียครับ
อ๋อ ออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะก็ โอ้ต้นนี้ล่ะคะ
เป็นตระกูลแมมฮะ
อ๋อ ค่ะนี่ค่ะ
เปิ้ นจะต้องเก่งเรื่องของการจับสูงใน
เออเนาะ โอ้เนี่ยสวยมากๆเลย เนี่ยค่ะ อ๋อ นี่คือตัวประดับ นี่ค่ะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ มาดูได้ที่กาดกองต้า3ต้น100 บาท3ต้น100น่ารักมากเลย อ๋อมี เนี่ยค่ะ อ้าว มีกุหลาบ อ๋อเนี่ยค่ะน่ารักมากเลยเนาะ อันนี้มันอยู่ในร่มได้ไหมจ๊ะ
ทำไรครับ
รำไร
ร่มเลยเดี๋ยวดอกมันจะไม่
อ๋อเหรอมันนี่มันบานนานไหม
บานเป็นบานบนครับเป็นอาทิตย์เลยครับ
อ๋อเป็นอาทิตย์เลย
ตัวเองถ้าเนี่ยอันนี้นี่เท่าไหร่นี่
ตัวนั้น450ครับ
เนี่ย
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้นี่เธอเลี้ยงแบบ นานมากเลยนะกว่ามันจะ
เนาะ
นี่
กว่าจะได้จากกระเมืองว่าอย่างนะเจ้า ข้าวเกรียบว่าข้าวควบอย่า ข้าวควบ ข้าวควบใช่ อันนี้ที่เป็นยังไม่ได้ปิ้งนี่มันลักษณะแบบไหนคะ
อันนี้ข้าวแคบ
อันนี้มีขายที่กาดกองต้าอ๋อนี่ทำอันนี้
อันนี้คือ raw material ก็คือยังไม่ได้ปิ้ง
ยังไม่ได้ปิ้งเนาะพอปิ้งก็ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
แป๊บเดียว
พลิกไปพลิกมาแป๊บเดียว1 นาทีอ๋อ
ประมาณ
เนี่ยอันนี้เหรออันนี้ฮ้องว่าข้าวแคบ
ข้าวแคบครับ
อันนี้เหรอเจ้า
ข้าวเกรียบงามะพร้าวครับ
อ๋อข้าวเกรียบนี้น่าจะอร่อยดีเนาะอันละ10 บาทนะคะก็มาอุดหนุนได้ที่กาดกองต้าแล้วอันนี้เหรอคะ
ข้าวพัน
ข้าวพัน
กะหมี่
หมายถึงกินได้เลยหรือเปล่าคะ
เนี่ยเราทำได้หลากหลาย
อ๋อ
อันนี้ถุงละ10เหรอ
ค่ะค่ะ
ไหนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นข้าวควบนะคะข้าวควบ หรือข้าวเกรียบบ้าวมั้ง นะคะก็ มาอุดหนุนได้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ นะคะนอกจากมีอาหารหลากหลายแล้วยังมีพิซซ่าหลายหน้ามากเลยนะคะก็ มีคนมา อุดหนุนกันเยอะแยะเลยนะคะขายดีมากเลยจนเกลี้ยงเลยนะคะ นะคะอันนี้มีหน้าอะไรมั่งคะ
จะมีอยู่15หน้าค่ะพี่
มี15หน้าชิ้นละเท่าไหร่นะลูก
59 บาท
59 บาทเองนะคะก็มากาดกองต้าก็มาอุดหนุนกันได้นะคะเนี่ยน่าทานมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีหน้าต่างๆเยอะแยะ ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะคะก็มาใช้บริการกันนะคะค่ะใครที่ก็ชอบ แท็กซี่โบโลน่าจะมีรสเผ็ดเผ็ดหน่อยเนาะ ค่ะ
ตามหาคนนั้นย่านพี่